เกรทวรินทรเผยนิสัยตัวจริงแพทหลังสารภาพชอบตั้งแต่ไม่มีลูก หากย้อนกลับไป เกรทสารภาพกลางรายการเคยแอบชอบแพท พระเอกมาจีบแบบนี้เหรอ ทำเอาสาวๆกรี๊ดกันหนัก เมื่อพระเอกผิวเข้ม เกรทวรินทรที่จะมาเขย่าหัวใจทุกคนมาในรายการ แต่ที่ทำเอาพระเอกหนุ่มไปไม่เป็น เมื่อเจอนางเอกแพทณปภา พิธีกรออกมาเผยสมัยเจอกันที่ช่องน้อยสีใหม่ๆ มิติใหม่แห่งการจีบสาว หนุ่มเกรทจะเข้าไปทักว่า สวัสดีครับ ผมเกรทนะครับ ผมเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นพระเอกช่องน้อยสี แม่ผมเปิดร้านจำหน่ายทอง พ่อผมเป็นผู้กำกับ ทำเอาหนุ่มเกรทถึงกับออกปากห้ามไม่ทัน ทำเอาหนุ่มเกรทเขินหนักมาก แถมหนุ่มเกรทยังยอมรับว่าก่อนเข้าวงการเคยแอบชอบนางเอกแพทซะด้วย
สาวแพทมีลูกแล้วยังฮอตไม่เคยเลิกลา
คงเป็นเพราะสูตรความงามที่แม่แพทสร้างมาขายเองเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง